สักเคกาเมจารูเป คิริสิขลาตาเต จันตริเค วิมา เน ทีเประเท จะคาเม ตรุวนาคหาเน เคหะวัตุมมิเขเต ภูมาจยันตุเทวาชลทะลวิสเมยคะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวรวจนังสาทโวตัง สุนันตุ อายาจนะกะโลยัมพทันตายาจนะกะโลยัมพทันตา อายาจนะกะโล อายัมพทัน ตา พอจบสักเค ธรรมคต ตามบทบาททั้งคำอาจคำแปล และคาถาขออัญเชิญเทพยดาเจ้า ท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมาจากสวรรค์ วิมานบน ทั้ง16ชั้นบนฟากฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญ ในงานมงคล ตามยุคคนแบบโบราณ มีนานมา ทั้งรูปประพบนามมาพบ จรดยอดเขา ท้องทะเล บนเวหา ทั้งก่อแก่ง เมืองน้อยใหญ่ใต้ พระสุธา ในเคหา อารามราชจรดลวง กระทรวง คลัง ทั้งพระยา วาสุกรีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพา มาอีสานตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษี ผู้มีญาณ จงบันดาลมาช่วย ด้วยเถิดนา ครานั้นเทพยดาเจ้า เมื่อได้ยินคำอัญเชิญที่อยู่ตามลำเนาเขาเขินเนินภูผา พรางค่อยเสด็จลงตรงสู่พื้นปฐพี แล้วค่อยยับยั้งเสด็จลงตรงที่นั่งประทับที่เพื่อให้เลิกให้ชัยในพิธี เนื่องในวันนี้จะมีการ บวงสรวงเอ่ย สาธุ ปุริมายาทิสายสุนันตุพนโตเยเทวาเทวสังขโยอัจฉพนโตสมาคตา ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลายที่สถิตอยู่เบื้องทิศบูรพาอันมีท้าวทตารถาเป็นเจ้าเป็นใหญ่ มีคนท่านเป็นบริวารขอท่านทั้งหลายจงเสด็จลงมาอนุโมทนาในการบวงสรวงกับฝูงข้าทั้งหลายในกาลบัดนี้ก็ข้าเถินทักษิณายาทิสายาสุนันตุพนโตเยเทวาเทวสังขโยอัจฉพนโตสมาคตา ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลายที่สถิตอยู่เบื้องทิศทักษิณอันมีท้าววิรุณหา เป็นเจ้าเป็นใหญ่มีพวกกุมพันเป็นบริวารขอท่านทั้งหลายจงเสด็จลงมาอนุโมทนาในการบวงสรวงกับฝูงข้าทั้งหลายในกาลบัดนี้ก็ข้าเถิน ปาชิมายะทิสายาสุนันตุพนโต เยเทวาเทวสังขโยอัจฉพนโตสมาคตาดุราเทพยดาเจ้าทั้งหลายที่สถิตอยู่เบื้องทิศปัจฉิม อันมีท้าววิรูปักขาเป็นเจ้าเป็นใหญ่มีพวกนาคาเป็นบริวารขอท่านทั้งหลายจงเสด็จลงมาอนุโมทนา ในการบวงสรวงกับฝูงข้าทั้งหลายในกาลบัดนี้ก็ข้าเถินอุตรายาทิสายะสุนันตุพนโต เยเทวาเทวสังขโยอัจฉพนโตสมาคตาดุราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ที่สถิตอยู่เบื้องทิศอุดรอันมีท้าวกุเวรุราชเป็นเจ้าเป็นใหญ่ มีพวกยักษ์พูดผีเป็นบริวารขอท่านทั้งหลายจงเสด็จลงมาอนุโมทนา ในการบวงสรวงกับฝูงข้าทั้งหลายในกาลาบัดนี้ก็ข้าเทิน สาธุแม่พระธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้าข้าเมื่อแม่พระธรณีอยู่แล้วขออัญเชิญแม่พระธรณีจงเปิดธรณีสารณการบัดนี้เพื่อให้พิธีกรรมในวันนี้มีมนต์ขลังด้วยเถินโอมประสิทธินารายณ์ขอเลือกชัยเบื้องบนขอแม่พระธรณีจงเปิดธรณีสารณการบัดนี้อินทรีณวันตสโนโอมมะปติอินทราอินพรหมอินสะขอแม่พระทั้งห้าพระองค์จงมาห้อมล้อมประสิทธิ์ประสาทพรแก่ข้าพเจ้าไม่ว่าลูกจะกระทำการสิ่งใดๆขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโดยปราศจากปัญหาอุปสรรคใดๆด้วยเถินโอมประสิทธินารายณ์ ขอเลิกชัยเบื้องบนขอแม่พระธรณีจงเปิดธรณีสารณการบัดนี้เพื่อให้พิธีกรรมการบวงสรวงในวันนี้เกิดมรรคเกิดผลเกิดสิริมงคลสมบูรณ์ผลแก่ข้าพเจ้าลูกหลานของข้าพเจ้าตลอดด้วยทุกคนที่มาร่วมพิธีในวันนี้ด้วยเถินโอมประสิทธินารายณ์ขอเลิกชัยเบื้องบน ขอแม่พระธรณีจงเปิดธรณีสารณการบัดนี้จงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศจงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศจงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศจงลงมาจุติณการบัดนี้ด้วยเถินสาธุ สุนันโตพนโตเยเทวาสังฆาสมาคตาดุราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ภาย บนมีอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเข้าเป็นประธานกับทั้งโสรพมตนทรงวิมานลือเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทร์ขจรแย้งพ้นพุ่งตนรัศมีหุ่งเวหา พระราหูอสุรินทาตนมืดฟ้ามุงมืดนาทั่วเวหนตนทรงวิมานปราสาท ในอากาศกับทั้งเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ มีพญาทตารถาพระญาวิลุหาพระญาวิรูปขาพระญากุเวรุราชเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพยดาทั้งหลายอันใหญ่ยังอยู่ทุกภูผาสัตตาบรพันจึงพร้อมกันมาถวายบาท กาบทั้งพระญานาคราชเตียนฟังนาทีหลวงปวงกุมพันและลิงลำทวนพร้อมพรำจักหูวิญญาณ ตนทรงวิมานเทียมฟอ กับทั้งพระยายมราชหอดาดีนางธรณีนอนแนบธรรมทวนทุกธรรมนางน้อยเมขลา อันหักษายังมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคอนในวังวนและยานน้ำทวนทุกธรรมหินผา ในไพนายานกวางขวางเขตพื้นแผ่นปาตภีโบคารณีและยอมยาทุกแหล่งลามหาไมนิโครธโพสี ทั้งเจดีย์แก้วกูตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีลานสร้างหลวงกวางและหลวงฮีไตลีผี เหนือผาใดผาดังกำฝ่ายซ้ายกรุงศรีอโยธยากำฝ่ายขวาแดนแก้วเป็นเขตตนอยู่ในประเทศห้องอาณากับทั้งเทพพยดาตนหักษายังพระธาตุพนม บรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเข้าเทพพยดาเจ้าตนหักษายังจตุปาทาพระบาทผู้น้ำลอดอาจน้องหาหลวงกับทั้งปวงเทพพยดาตนหักษายังบวรพระพุทธศาสนาในขอบเขตคันธสีมา ขออัญเชิญเทพพยดาเจ้าทั้งหลายจงเสด็จลงมาลีลาชุมนุมประชุมณสถานที่นี้ เพื่อเป็นสักขีพยานเพื่อเป็นสิริมงคลในการบวงสรวงในมือนี้เวลานี้ก็ข้าเธอ